บัวใช้บัวล้างอะครับล้างขึ้นมา เอาเปลี่ยนอะไรใช้ ใช้โต๊ะ นี่ก็พูดไปเลย
ครับครับ
ไหนอยู่กัน
สวัสดียามค่ำคืนครับ สวัสดี
ภูมิปัญญาโบราณ
ท่านผู้ ภูมิปัญญาโบราณ
ได้
แพทย์แผนไทย
ได้แล้วใช่ไหมครับ
วัดคีรีวงศ์ครับ สวัสดียามเย็นท่านผู้ชมทางบ้านทั้งหลาย ขณะนี้เรากำลังทำการบดยาอยู่นะครับ มีอาสาสมัครเข้ามาเสริมกองทัพกัน
อาสา อยู่ที่วัด
เสริมกองทัพอยู่เรื่อยๆครับ
ไม่ต้องเยอะ เอาได้เลยสงสัยได้เลย
ตอนนี้เรากำลังตำยากันอยู่นะครับ
ไม่ว่าช้าไม่ล้าง
สมุนไพรโบราณนะครับ
ครับครับ อันนี้กำลังตำอะไรอยู่ครับ
ได้เลย
ตำยาอยู่ครับ
ไอ้ ตำกระชาย
ตำกระชาย
เย็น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 เดี๋ยวมันหก
วันนี้ครกกับจานคุดไหมอันนี้
เอา ครกมันมีตั้งนานแล้ว โบราณการก็ทำอันนี้เรางัดภูมิปัญญามาใช้
จะมาของแม่บอกว่าเราตั้งตาตาต้อย
เอา มา ครกมีอีก3โหลแล้วครับจ้าเดี๋ยวต่อจากบริษัทจ้าให้เลย จากกระเบื้อง เอาเนี่ยตั้งแต่นั้นเนี่ย
สักกระเบื้อง
นะ เราต้องเอาภูมิปัญญามาใช้ ไม่เปลืองไฟด้วยได้แรงด้วยได้สติได้ปัญญาด้วยในตัว นะการตำหัวชาย จะเจริญพรโยมทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามาชมไลฟ์สด จิตอาสาที่อยู่ภายในวัดมาช่วยกันเช้าเที่ยงเย็นกลางคืน ตำหัวกระชายค่ะ ก็หัวชายแล้วก็คว้าธนโจรเป็นส่วนประกอบ นี่เดี๋ยวนะมาหน่อย แล้วก็มาดูบอกเรา เอานี่ ให้ปี อบ มาเดี๋ยวครับนี่มาตุ้มร้อนมา นั่งก็ไม่ใช่เรียกว่าไม่ได้ ตุ้มเรามาถูได้แล้วนะ
น้องเน้นเป็นไงบ้างครับ
ได้ออกกำลังกายด้วย
ออกกำลังกายด้วย
ได้ฝึกสติไหมครับ ได้ฝึกสติไหมครับ
ครับผม
สติไม่ออกแล้วตอนนี้แน่นออกแล้ว มี5 ลูกแต่ว่ามี6 ลูก7 ลูกครบ
ตึงป้าตึงป้าตึงป้า
ไม่ใช่ป้าตึกป้า
ไอ้ ตึงป้าตึงป้าตึงป้า
ก็อยู่ในหลังสวนใกล้ๆก็มาร่วมกันนะคะกลางวัน ในการทำฟ้าทลายโจรที่ส่วนประกอบในการทำฟ้าทลายโจรค่ะ ใครมีกระชายก็ส่งมาได้ใครมีฟ้าทลายโจรก็ส่งมาได้ร่วมกันอัดแคปซูลแจกจ่ายเพื่อประเทศชาติและประชาชนของเราทุกคนนะคะ นี่กำลัง นายช่างกลางวันทำงานกลางคืนทำกับไส้
มันเปียก
เปียกแรงมาก
เนี่ยเป็นก้อนเลย
มันไปก้อนเลยนะ เอาได้ไปถูกอะไร
ตอนกลางวันทาสี เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยหรอกครับ
วันก็ทำล็อกครับ กลางคืนก็ตำยา
อืม ครับ ไม่ทราบว่ามาจากไหนหรอครับ
เชียงใหม่ครับ
โอ้นานแล้วมาเป็นเดือนแล้ว
เชียงใหม่หรอครับ
มาอยู่เป็นเดือนแล้ว
มาอยู่เป็นเดือนมาช่วยทางวัดทำอะไรหรอครับ
ทำยา
ทำยาครับ
ทำยานะครับ
สั่งมาโดยตรงจากเชียงใหม่เจ้า มาอยู่จะพูดได้แล้วนี่เป็นเดือนแล้ว
แหล่งใต้ชัดไว้
เหล็กตายไม่ชับ
ประมาณนี้ก็ได้แล้วมั้งอาจารย์ครับ
ได้ ไปเอาถุงมาแล้วตามถุงอะไรไหม เอาได้ลงเดี๋ยวพรุ่งนี้ร้อยน้อยอย่างเดียวเนี้ย หมายว่าอนุหมายนุ่ม หมายตามนี่หมายเขียมนี่หมาย นั้น นี่หมายเขียมไอ้นู่นก็ จริงๆมันต้องใช้พุกก็บานุ่น แต่พุกก็ถ้าใช้พุกต้องหัดฝึกสติถ้าใช้พุกไม่เป็นก็ชูรถหมดเลย นี่คือ
กระจายออกมา
คนโบราณเขาทำอย่างนี้แหละคือใช้ครกกับสากในการทำยาเราอนุรักษ์วัฒนภูมิปัญญาเก่าแก่ ให้เห็นว่าเด็กสมัยนี้ใช้ครกใช้สากเป็นไหมถ้าไม่มีสติเวลาเราตำนี่ก็ กระชูดหมดยากระชูดหมดได้ฝึกสติในตัวด้วย ผู้นานก็จะเวทตุ้มเน้นตามอีกคนไหมเอาตุ้มมาก็ก้อนเลย เนี่ยหนูเอากรอบไปอันนั้นก่อนนะ กระจาย ทั้งหัวทั้งเงา โอ้เอาแกะเลยตุ้มเลยลูก
อันนี้พอไหมครับ
เอาแกะเลยตุ้มเลย ได้ นี่กระชายที่อบแห้งแล้ว กระชายได้รับการบริจาคก็อนุโมทนาบุญทุกท่านที่บริจาคส่งมาทางไปรษณีย์ทุกท่านเลย นะส่งมาให้กันทั่วบ้านทั่วเมือง นะเป็นแรงผลักดันที่จะช่วยเหลือประชาชนชาวไทยของเรา ทำฟ้าทลายโจรแจกชาวบ้านนะจ๊ะ เอา ทำดีๆยายเย็นเดี๋ยว
เห็นโชค
อันนี้นะ
ไงโชค
นี่ให้หมอเที่ยว เอา ไหน แล้วเอายามาด้วยยาทันพรรีบเลย ใครเคยตำบ้างไหมอยู่ทางบ้าน
เคย
86ท่าน เคยตำไหมเคยเห็นภูมิปัญญาแบบนี้ไหม
เราเคยตามแต่เข้าเขาเปิด
ฮัลโหล เราก็ทำแจกทุกวันค่ะแต่ว่าต้องลงมาตอน8 โมงเช้าถึง 4 โมงครึ่งพนักงานจะรับเรื่องมาให้จะส่งให้ค่ะ มันมี2 เบอร์นะเบอร์นี้เบอร์อาตมาแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งค่ะ2 เบอร์ 0899702009 พรุ่งนี้ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ จะเจริญพรจ้ะ ฮัลโหล อันนี้ ปัจจุบัน จ้ะ ถูกต้อง กินแต่ฝ่ายโจรอย่างเดียวไม่ได้อันตราย นับได้ครั้งนั้น ครั้งนี้ฝ่ายโจรถูกทางเงือกปลาหม้อหันมาประทานได้ กัญชาแล้วก็ปลาแต่นั่นอาญาทั้งหมดกินก็จะเป็นกัน7 วัน ไม่ปกติ เราต้องทำเรื่องไปดูแลปอดตับไตตับไตทุกหนักดีนี่ด้วย มาแต่วันนี้ มาแต่ นี่ก็ หนุมานภาษาการนี่ก็สอบปุ๋ยที่ทิ้งอยู่ตรงนั้นเอามา
โอ้
เครื่องจักรยังสู้เราไม่ได้อะ เครื่องจักรสู้เราไม่ได้ วันนี้นายกเทศบาลปากน้ำชุมพรเอาปลามา400 ตัวเอาให้พวกนี้ขับรถไปแจกทั่วหมู่บ้านเลย <laughs> พามาช่วยพวกให้คนละ3 ตัว 4 ตัวไม่รู้ตัวช่วยได้จากสดขึ้นจากทะเลปากน้ำชุมพร
ที่มากัน
คนปากน้ำชุมพรก็ได้กินยากันทั่วถึงก็ได้รอดปลอดภัย ภูธรตำรวจภูธร8ตำรวจภูธร8ก็ จับประชาชนทุกคน ก็ถือว่าได้ฟื้นฟูภูมิปัญญาของชาติไปในตัว นะ ถ้าไม่มีฟ้าทลายโจรก็เอาอะไรลูกตายใบโยมอย่าลืมลูกตายใบ ถ้าไม่มีลูกตายใบก็เอาบอระเพ็ดก็ได้โยมต้มน้ำกินแก้ไข้แต่อย่าเยอะ สนุกโยมเคยตำไหมอ่ะ เคยตำกันไหมคะ ลองดูในครกมั่ง เคยตำกันไหมคะแบบนี้เคยเห็นไหม คนต้อง70ขึ้นไปแล้ว ถึงจะเห็น60ขึ้นไปก็อาจจะไม่เคยเห็นแล้ว นี่ต่างต้นต่างถอนเลย ไม่ต้องโกลนเลย จ่ายว่าถ้าเต้นเจียว
ปานเดียวปานเดียว
ในกระสอบมันเห็นมีในกระสอบที่ไม่ได้ตามมา ในกระสอบปุ๋ยที่ไม่ได้ตามมานี่ตามแล้วเดี๋ยวเอามาเนี่ยเดี๋ยวตามใส่นี้ เอาถุงมาด้วยนะเอานี่นะ ไม่เชื่อเห็นนะอยู่ในกระสอบเห็นนะไม่เชื่ออาจารย์โชว์เห็นไหม กระสอบพิงอยู่ที่ตรงนั้นแหละกระสอบที่ขาเปิดดูนั่นตรงนั้นแหละ
ตรงข้างเครื่องใช่ไหม
นั่นแหละบอกแล้วไม่เชื่อเห็นว่าไม่เชื่ออาจารย์โชว์เห็นไหม อาจารย์โชว์รู้จักนู่น
กินตุกพื้นไหม
ฮะ
กินตุกพื้นไหม
ต่างๆอย่างคืนไปวางก็กว้านเคย เอาลูกอบนี่ก็พามานี่มันก็
ก่อนสองก้อนสองก้อน
เอาไปถึงก็เดี๋ยวก็พาไปหมดเนียน
ใช่ผมครับ
ถุง ใส่ถุงให้เรียบร้อยถ้าไม่ใส่ถุงเดี๋ยวพลาดขึ้นมา อันนั้นนักไม่ต้องเอาแรงอยู่
ภาษาตีต้องเท้าหัวตายตายหนุ่มสองด้าน
ฝาในเกลี้ยงเลย
ก่อนออกเสียง มีตาบอดเดียวนี่
นั่นน่ะพวกกำลังทำงานอยู่ เดี๋ยวรอทะเบียนรุ่นใหม่มา
ก็มีกระจายอะแต่ละเรื่องนะ
ขาดไม่ได้ก็คือภูเขากับชายเพราะแต่ละจุดทำอย่างขาดไม่ได้มันจะเป็นตัวสำคัญในการรักษาพิษไข้ ถ้าไม่นั้นเอาไม่อยู่
ตายสี่วันทั้งที่ตายหมดเลย
หายแล้วเหรอ
แต่ถือที่กินน้องที่มีทำรองอย่างนั้นรองนกไปยุบเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเอาเร็วๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
นี่เลยขึ้น
ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่นี้เดี๋ยว นะ อันนี้เราไปออก
ใบ
ไปหนุมานประสานกาย รักษาดูแลปอดได้อย่างดี ไม่ให้เกิดไม่ให้ลงปอดถ้าลงปอดก็จะทำให้ ที่มีพิษที่ มีเสมหะที่ เกาะเป็นดวงขาวๆก็จะดีขึ้นในภูมิปัญญาคนโบราณ
เดี๋ยวนี้เราให้
เอาดิ
เป็น
เย็นๆที่บ้านเดี๋ยวลุงตั้ม
มันเท่าไหร่เราก็ไม่ใช่ครับ
สร้างเสร็จนะ
ได้ เอาละได้ คนละไม้คนละมือชุมชนเข้มแข็งร่วมแรงร่วมใจต้านภัยร้ายนี่เขาเรียกว่าชุมชนเข้มแข็งเริ่มจากชุมชนของเราก่อน
ครับ
เมื่อชุมชนเข้มแข็งต่อให้โรคแบบไหนมาเราก็ไม่กลัวเพราะทุกคนรู้จักการใช้ยาสมุนไพรไทย ได้สติด้วยถ้าไม่มีสติเรียบร้อย มาแล้ว เดี๋ยวต้องเหลือกันต้องมีกระชายคนหนึ่ง ก็เอานี้ไปใส่ลูกก็ได้ ตามกระชายคนหนึ่ง
โอ้ไม่ค่อยแตกเลยเนี่ย
บ่ายมันต้อง
ฮะ
ค่อยๆ บ่ายมันไม่เหมือนอย่างนั้นเลยไม่เหมือน
เราเก็บ
รอเก็บอย่างเดียวโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ง่าย
นี่คือ ดับพิษร้อนถอนพิษไหม้รักษาปอดดูแลปอดได้อย่างดีหนุมานประสานกาย ฮะ โอ้อุดรดาวอีสานเป็นไงบ้างฝั่งนั้นดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ทำง่ายไหม
ส่งกำลังใจมาเชียร์กัน
อนุบอย
อนุโมทนานะคนที่ร่วมบริจาคสมุนไพรมาให้กับทาง วัดคีรีวงศ์ ตอนนี้กระชายบดผงโล770บางที่ก็ 1,500 บางที่ก็ 1,100
มันจะถ้าเต็มเครื่อง
โอ้ยใจเย็นๆ
ใจเย็น
ถ้าสติหลุดมันก็จะหอกทันทีเลย ไม่เอาถ้าตกแล้วไม่เอาแล้ว ถ้าตกแล้วเราไม่เอา มันถ้าสติหลุดมันก็จะหอกใช่ไหมได้สติด้วย วิธีการทำนะเราจะบอกให้เราบังคับเราจะถ้าอย่าไปกำแน่นถ้ากำแน่นในมือมันจะพองเนี่ยยกขึ้นแล้วก็ปล่อย ถ้าไม่ได้มือมันจะพอง เนี่ยต้องมีเทคนิคในการถ้าไม่มีเทคนิคก็มีอาชีวะ
ก็ใส่
เก็บไว้เก็บไว้อย่าเล่นอย่าเล่นเก็บไว้ ถ้าเรากำแน่นสักพักมือก็จะพองทันทีเนี่ยไอ้นี่ขนาดการตำสากเราก็ยังมีอาชีวะมีเทคนิค โอ้แรงดี เดี๋ยวหยุดก่อน จากข้างใต้ขึ้นนะ เริ่มแล้วเห็นไหม เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มา
โอ้เนนก็แรงดี ทั้งพระทั้งเนนทั้งชาวบ้านเอาจีวรไปทำให้ดีหน่อยดิไป เสกไปในตัวไปด้วยใครกินแล้วก็หายภูมิคุ้มกันแข็งแรง บ้านเมืองเราก็จะรอดปลอดภัยก็เพราะความสามัคคีในชุมชน
แผล
โอ้
อ้าว
หนักไหม
หมดแรงแล้ว โอ้โอ้ โอ้เน้นแรงดีโอ้เน้นของขึ้นแล้ว โอ้ เน้นของขึ้นแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
หมดแรงแล้ว
คนละครกคนละครก โอเค แล้วก็ตักระวังหัวมันนี่หัว โอ้แน่นเลยเอา เปิดปากถุงนะไม่ใช่ปากคน ไม่ต้องหาช้อนมารับอันนึง ใช่ไหม เสร็จไปหนึ่งชิ้น กระชายอบแห้ง เดี๋ยว วันใหม่ว่างไหมอะมาตำกระชายมั่งนี่ เราต้องยืนอย่างนี้จะได้เห็นทั้งสามครก ต่อไปเราจะจัดการประกวดตำสมุนไพรแข่งกัน โอ้ โอ้คลิกมากเลย โอ้แรงดีไม่มีตก ว่าไง อาจารย์ คะทำไมไม่ใช้เครื่องบดล่ะคะโยมเคยตำยาโบราณของ มืออ๋อไม่เป็นไรค่ะจะได้ฝึกปัญญาด้วยค่ะ อวยพร ปริสาบุญชื่น
ให้อาจารย์ตัด
ก็จะได้ฝึกฝน เราก็ใช้ยาภูมิปัญญาโบราณการนับเป็นพันพันปีเขาก็ทำอย่างนี้แหละถ้ามีเครื่องเราก็บอกเครื่องหรือใครจะช่วยซื้อเครื่องถวายก็เราก็รับนะคะ
จบให้เลย
นี่ก็ถามหนังสือเนี่ยมันก็ได้เนี่ย
โยมก็ถามว่าให้อาจารย์ตำบ้างสิ
ตามบ้างสิอ๋อตามแล้วเมื่อกี้ อย่าตามให้ดู ตามมาตั้งหลายปีแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนตามบ้างใช่ไหมโอเคได้ เขาตำโบราณเขาต้องตำอย่างนี้ ตำอย่างนี้คนโบราณ
ผมรักตำสองคนน่ะ สองคน
เอาของขึ้นมา
ตามแบบนี้ตัว ตามแบบนี้ เอามือไพร่หลังตามนี้ ต้องปรับครับถ้ากำแน่นมือจะพอง กำ ทำได้ก็ปล่อย เอาเสร็จ เอาถุงมาเก็บใส่ เสร็จแล้ว นะ ทำง่ายง่าย ทำดีๆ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  มันจะหก นี่จะถอยไปนี่ นะ รู้ว่าเวลาไหนเล่นเวลาไหนทำงาน ก็บอกว่าไปหาช้อนเมื่อกี้
ถอดเท
อืม
ถอดเทสวน
เอากลับไปลง นับดูด้วยว่ากี่ครั้งจะติด5 6 7 8 9 10ดูว่าเท่าไหร่มันจะเนียน ครบทะลุแล้วมั้ง ทำให้ดูแล้วเมื่อกี้โอ้ย ทำไมตามครกก็ไม่มีเครื่องบดก็ต้องตามกับครกเลยโยม
ไม่ใช่เยอะไม่มันบ้าง
ใช่
เดี๋ยวให้พรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก่อนใครถูกลอตเตอรี่พรุ่งนี้รางวัลที่หนึ่งก็ซื้อมาถวายนะเครื่องบด พรุ่งนี้รางวัลที่หนึ่งอ่ะพรุ่งนี้วันที่16ใช่ป่ะลอตเตอรี่ออกแล้ว บอกไม่ได้ค่ะเพราะมันยังไม่ออกที่
ใบมันไม่ค่อยแห้ง ใบไม่ค่อยแห้งตำยากหน่อย เร็ว
มันก็ไปแล้ว
เดี๋ยวลองไปมั้ย ลองไป
ไม่ต้องหรอกไฟอ่ะ
รู้แล้ว
ได้แล้วบางทีบอกพบกันใหม่วัน
พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ